โอเคครับนี่นะครับโค้ดนะฮะก็ใส่ไปครับเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมครับได้บัตรปืนฟรีนะครับ item code มาจากตรงนี้นะครับเห็นไหมมุ่งหน้าสู่ หนึ่งแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้พี่บอมก็มีโค้ดมาแจกเหมือนกันนะครับใส่ได้ หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับบอกเลยว่า หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้นนะครับใครใส่ทันก็รับไปเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับของฟรีเยอะมากนะครับแล้วก็ท่าทงท่าทางอะไรอีกนะครับมาวันนี้เล่นให้ครบให้คงให้ครบเนาะก็ได้ท่าทงท่าทางกันนะครับบอกเลยว่าสุดจริงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับ item code นะครับพี่บอมใส่ไปแล้วนะครับมันน่าจะเป็น skin ปืนเหมือนกันนะครับก็เป็นกล่อง skin ปืนของอ่าโคโน่ครับทุกคนจะเป็น skin ปืนตัวนี้อ่ะผมให้ดูนะครับ สำหรับ item code อยู่ใต้คลิปนะครับผมแปะไว้ให้ตลอดนะครับผมเนาะโอเคครับมาที่อาวุธนะครับ อักนะครับเป็นปืนอักนะฮะแล้วก็เป็นของโคโน่ตัวนี้เลยนะครับ อ่าแต่การยิงสองแม่นยำหนึ่งนะดีมากๆนะครับสำหรับของปืนอาร์คตัวนี้นะครับดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับดามงดราม่าท่าทางดราม่าเกมที่ จี เอ็ม พูดที่จริงที่มันมันมันไม่เกี่ยวอะไรเลยทุกคนนะครับ เกมอ่ะก็คือเกมนะครับเราอ่ะเล่นเกมเพื่อความสนุกนะครับเกมอ่ะเล่นได้แต่อย่าให้เกมอ่ะมันเล่นเราทุกคนผมบอกแค่นี้แหละนะครับก็ประมาณนี้ครับ item code ก็ใส่ได้ หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน สิทธิ์นะก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนนั่นแหละที่จริงมันก็ยกเซิร์ฟนั่นแหละก็ ไปดูหรือว่าไปศึกษากันได้นะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้นะครับอย่าลืมมาเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับสองทุ่มนะครับ สองทุ่มตรง บอกเลยว่าใครได้แชมป์ก็ติดตามได้เลยนะครับทาง YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับก็ stream อยู่ในนั้นนะครับก็ไปดูได้นะครับผมก็ดูเหมือนกันนะครับก็ดูครบจบรับของทุกอย่างในนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรดีนะครับทุกคนในวันนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับบอกเลยว่าของดีจริงๆนะครับเนาะ item code ก็ด้านล่างใต้คลิปนะครับบ๊ายบายและโชคดีครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บ Spin Easy นะครับเว็บนี้คุ้มยังไงนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะมีโปรโมชั่นเติมเงินด้วยนะครับเติมสามร้อยได้สามร้อยยี่สิบเครดิตเติมห้าร้อยได้ห้าร้อยห้าสิบเติม หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพันสองร้อย เครดิตนะครับเติมครบปุ๊บนะครับได้เลยนะครับมีการสมัครผ่าน Facebook นะครับอ่ะให้วอมออกระบบให้ดูนะครับก็สมัครนะครับแล้วก็ล็อกอิน Facebook ง่ายมากๆเลยนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเอาที่เราสะดวกนะครับพี่บอมเติมให้เรียบร้อยละตอนนี้คือเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับห้าร้อยบาทนะครับที่จริงไม่ถึงนะครับเติมไปประมาณสามร้อยนี่แหละได้เครดิตเพิ่มนะครับก็คิดดูดีๆนะครับเนาะก็เติมเครดิตง่ายๆนะครับ ผ่านเบอร์ wallet ได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราโอนได้เลยนะครับนี่ณัฐพลกุลสงครามนะครับศูนย์หกนี่โอนได้เลยนะครับเนาะโอนเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหน้าแรกนะครับวันนี้พี่บอมจะมาสุ่มระบบสุ่มปักธงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ดี ปักธงนะครับ โอเคครับมีของรางวัลตามนี้นะครับไปครับสุ่มครับ มาหรือเปล่าขอเถอะ ห้าเครดิตนะครับผมเสียไปเหมือนเสียไปแค่สิบบาทนะครับทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับก็โอเคอยู่นะครับไปครับ มาแล้วแหละครับปักธง ปักธงปักปักปักยังไม่ปักครับผมยังไม่ปักเดี๋ยวปักแล้วรู้เรื่องนะครับ <laughs> ไปต่อครับเขาบอกว่าคุ้มนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะได้หรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี ปักปักโอ้โหยังครับผมยังครับ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องไปครับสุ่ม แล้วเราต้องมีเทคนิคต้องมีเทคนิคการสุ่ม จึ๊ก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 ปักปักปักเฮ้ยปัก ทุกคน เฮ้ยผมฝันไปหรือเปล่าใช่เหรอครับเนี่ยเฮ้ยไอดีปักธงทุกคน เกิน เฮ้ยได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่าได้แล้วมันยังไปอยู่ยังไงใช่ไหมครับทุกคนกดนี่ครับดูประวัติการสุ่มนะฮะกด รีเพย์ไปรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนจะบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นไหม ทุกคน ถ้าได้ได้แล้วเราก็ติดต่อไปนะครับโคตรดีใจเลยตอนแรกผมจะมาสุ่มเพชรนะทุกคนแต่ตอนนี้ได้ไอดีปักธงอ่ะสุ่มไปสิบห้าเนี่ย เออเผื่อได้อีกนะครับทุกคน ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหให้เครดิตนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนเออนะครับถามว่าเราได้ไอดีปักธงแบบนี้แล้วนะครับให้เราติดต่อไปทางไหนกดไปที่หน้าแรกนะครับ นี่แล้วก็กดติดต่อครับเพจครับแบบนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ส่งข้อความครับ เออเห็นไหมทุกคนในเพจเขาก็มีอะไรติดตามเยอะนะครับเรากดถูกใจไว้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะเราพิมพ์ไปครับ สวัสดีครับครับผมสุ่มได้ไอดีปักธงครับเนี่ย ปักธงครับดีใจมาก โอ้โห โอเคครับพี่เขาก็ตอบมาแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนดูดิเพจเขาตอบมาแล้วนะครับ บอกว่ารอสักครู่นะครับโคตรดีใจทุกคน เฮ้ย นี่เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับทุกคนเราได้ท่าปักธงเนี่ยคือโคตรดีเลยนะครับ โอ้โหที่ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิเสร็จครับผมครับคุณลูกค้าเนี่ยแอดมินขอเช็คข้อมูลสักครู่นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับนี่ทุกคนเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะครับเขาน่าจะส่งรหัสมาให้แล้วนะครับ เอาแล้วครับทุกคนนะครับ ครับ เอาละครับรหัสเชื่อมกับ Google นะครับโอเคครับผมโอ้โหดีเลยนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนรหัสต้องอะไรด้วยใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวโดนแฮ็กเดี๋ยวโดนแฮ็กไม่ได้ไม่ได้นะครับบอกเลยว่าของจริงนะครับ บอกเลยรอครับผมใจใจเต้นตุบๆแล้วครับทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจผมคือเต้นตุบๆแล้วตอนนี้นะครับ โคตรดีใจนะฮะ โอ้โห ได้ดีอ่ะดีใจอยู่แล้วอ่ะครับทุกคนนะฮะเอาละครับเราได้แน่ๆครับทุกคนนะครับ ไอดีนะครับเขากำลังพิมพ์นะครับเอาละครับได้มาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมตามนี้เลยครับสุดยอดครับผมโอ้โหขอบคุณครับ พิมพ์ก่อนนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราลองมาเข้า ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับเห็นไหม
Dice.
ทุกคนดูเอา ของจริง
Time to slice and dice.
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ